สวัสดีค่ะลูกค้า Lotto สองสามสี่ นะคะ วันนี้แอดมินก็กลับมาอีกแล้วนะ พร้อมกับสูตรโชคอำนวยนะคะ ที่ออกเล่มใหม่มาหน้าปกสีดำวันนี้นะคะ ก็จะใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ จนถึง หนึ่ง เมษายนปี หกเจ็ด ก็คือใช้กันไปยาวๆครึ่งปีเลยนะคะ ลูกค้าก็ข้างในเนี่ยเหมือนเดิมเนอะก็ให้หวยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติเล่มเก่ากันว่าความแม่นเนี่ยแม่นแค่ไหนเนอะแล้วก็เล่มเก่าเนี่ยยังเหลืองวด สิบหก ตุลากันอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวแอดมินเอามาให้ดูกันเลยแล้วกันเนาะเพราะยังไงก็เหลือแค่งวดเดียวนะคะ เพราะว่าเล่มนี้เขามีขาประจำเยอะมากอยู่แล้วนะคะเออลูกค้าติดตามกันเยอะทีเดียวเพราะสถิติค่อนข้างจะดีมากนะ ใครสนใจสั่งซื้อก็ซื้อพร้อมหนังสืองวด สิบหก ตุลาได้เลยนะคะ ก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะ ราคาเท่าเดิมนะคะ เล่มละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสถิติพร้อมกับถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่เดิมเลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต หรือใน ไลน์ ไลน์ at official at lotto สองสามสี่ นะคะ Facebook Shopee Lazada นะคะอ๋อในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะยังมีสถิติให้ดูด้วยนะคะ ย้อนหลังลองไป search ดูนะคะของโชคอำนวยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันเลยนะคะอ๋อนิดนึงนะคะ ของโชคอำนวยเนี่ยเขา จะมี เอ่อสำหรับเล่มใหม่นะคะสำหรับเล่มใหม่นะเขาจะมีคู่มือการซื้อหวยวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์สัปดาห์ก็คือเหมือนประมาณว่าให้เป็นเลขกำลังวันมานะคะ มีประมาณนี้เนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูสำหรับเล่มเก่านะคะ ก็คืองวด สอง พฤษภาคมนะคะ เริ่ม สอง พฤษภาคมมาดูกันว่าสถิติเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะทีนี้มันยังมีงวด สิบหก สิบหก เมษายนมาหนึ่งนะอ่ะสิบหก เมษายนนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ต้นเล่มก็คือเข้าเลยนะ วิ่งศูนย์นะคะ เก้าศูนย์หก กับ เจ็ดหนึ่ง เนาะวิ่งศูนย์แล้วก็เลขรองเข้าเจ็ดนะคะลูกค้า ส่วน สอง ตัวบน ศูนย์หก ตรงๆเลยนะคะ สอง ตัวบน ศูนย์หก ตรงๆเลยนะ นี่นะคะ ของเขาเนี่ยจะเด่นที่เลขรองนะคะ ที่แอดมินดูเป็นประจำเนาะก็คือเทคนิคของแอดมินเวลาดูหนังสือโชคอำนวยเนี่ยก็จะดูที่เลขเลขรองเนาะเพราะว่าบางทีเลขเด่นไม่เข้าแต่เลขรองเนี่ยสองตัวมาตัวเสมอ ส่วน สอง ตัวชุด สอง ตัวนะคะก็ ก็เข้าประจำนะคะสามตัวนี่นานๆมาทีนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันเนอะว่าข้างในว่าในในของเล่มนี้เป็นยังไงบ้าง ทีนี้พอเปิดมาเนี่ยเขาก็จะมีสองหน้าเนอะหน้าซ้ายอ่ะเขาก็จะดึงแค่เลขหลักมาแล้วก็เลขรองสองอันเนาะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่หน้าขวานะคะอ่า ในงวด สอง พฤษภาคมนะคะหวยออก ศูนย์หนึ่งเก้า กับ หกห้า เนาะงวดนี้เนี่ยเห็นไหมว่าอย่างที่แอดมินบอกเลยว่าเลขวิ่งเนี่ยตัวเด่นเนี่ยไม่เข้านะเลขสองแต่ตัวรองเนี่ยห้ากับเก้านะคะห้ากับเก้าเข้าทั้งคู่เลยเนาะทั้งบนทั้งล่างนี่งวดนี้นะสองตัวบน เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะคะสองตัวล่าง ห้าหกหกห้า นะคะก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะลูกค้าอย่าลืมกลับตัวด้วยนะสมมุติเราไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมเราก็ซื้อเนี่ย เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า หกห้าห้าหก ห้าสามสามห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าแปดแปดห้า ประมาณนี้เนาะ อ่า ก็เวลาซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อกลับตัวด้วยนะคะ กันไว้นะ โอเคมาต่อกันงวด สิบหก พฤษภาคมนะคะ อย่างงวดนี้เขาไม่เข้า แอดมินก็ทำเลยว่า เอ้ย มันไม่เข้าจริงๆนะ ถ้าเราซื้อเป็นเล่มจริงเป็นของตัวเองเนี่ย เราก็จะทำสถิติได้เลยว่างวดนี้เข้าเข้ายังไงบ้างอ่ะอย่างงวดที่แล้วเข้าเนี่ยเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างอะไรอย่างนี้ ส่วนงวดนี้ไม่เข้าเราก็ขีดค่าไปเลย เราจะได้รู้ว่าจริงๆเล่มนี้สถิติเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะต่อในงวดหนึ่งมิถุนายนนะคะ หวยออก สองเจ็ดสอง กับ ศูนย์เก้า นะคะ ข้างบน สองเจ็ดสอง ข้างล่าง ศูนย์เก้า เข้าตัววิ่งศูนย์ข้างล่างนะคะ แล้วก็เลขรองที่แอดมินบอกเนาะ ก็เลขสองมาทั้งหลักร้อยมาทั้งหลักหน่วยเลยนะคะสองตัว ศูนย์เก้า เข้าข้างล่างตรงๆเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลับชุดด้วยเนาะ ก็เข้าข้างล่างตรงๆเลยนะคะ อ่า อ๋อลืมบอกไปนะคะสำหรับสูตรโชคอำนวยเนี่ย หรือบางคนเนี่ยที่เอาไปลงนะคะ ก็จะเห็นแค่หน้านี้เนาะ แล้วก็จะมีของชื่อทออัคราอยู่นะ ก็จริงๆเป็นเล่มเดียวกันนะคะ ก็สูตรโชคอำนวยก็คืออาจารย์ทออัครานะคะ ต่อวันที่ สิบหก มิถุนายนบ้างนะ หวยออก แปดเจ็ดสอง กับ สามศูนย์ เนอะ งวดนี้เข้าวิ่งสองนะคะ ลูกค้าวิ่งสองหลักหน่วย เลขรองเข้าแปดอีกแล้วนะคะ แบบที่แอดมินบอกเลยเนาะ อ่า แต่งวดนี้เลขวิ่งเข้าด้วย เลขรองเข้าด้วยนะสองตัว สองเจ็ดเจ็ดสอง เข้าข้างบนนะคะ สาม แล้วก็สองตัวล่าง สามศูนย์ศูนย์สาม ไม่มีเนาะ สามตัวแต่งวดนี้เนี่ย สามตัวมานะ สามตัวโต๊ด แปดสองเจ็ด เพราะว่าหวยออก แปดเจ็ดสอง นะคะ ก็ เข้าทั้งสามตัวโต๊ด เข้าทั้งสองตัวบนเลยนะคะ สำหรับงวด สิบหก มิถุนายนนะ เห็นไหมว่าเขาให้เลขมาน้อยชุดด้วยนะ จริงๆแล้ว ห้า สามตัวเนี่ยให้มาแค่ห้าชุดเท่านั้นนะคะ โอกาสถูกเนี่ยคือจริงๆก็น้อยมากอยู่แล้ว แต่ว่าอาจารย์เขาใช้หลักในการคำนวณจากสถิติเก่าหลายปีที่ผ่านมานะคะ มันก็เลยแบบ ผลเป็นผลงานที่เราเห็นกันนะ ต่อกันในงวดหนึ่งกรกฎาคมนะคะ หวยออก หกศูนย์ห้า กับ หนึ่งหก เนอะ งวดนี้เลขวิ่งศูนย์เข้าข้างบนนะคะ หลักสิบ สองตัวเลขรองนะ มีหกกับสองนะคะ เข้าวิ่งหกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เพราะว่าหกข้างบนหลักร้อย ข้างล่างหลักหน่วยเนาะ แถมสองตัวบน ศูนย์ห้า ข้างบนตรงๆด้วยนะคะ สองตัวบน ศูนย์ห้า ข้างบนตรงๆด้วย สามตัวเสียดายมากเลยนะ ไม่ได้จับหกมาเข้าหลักร้อยนะ เพราะว่ามีศูนย์มีห้านะคะ มีศูนย์มีห้านะ เสียดายนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เข้าสองตัวก็สวยแล้วนะคะ ต่อกันที่งวด สิบหก กรกฎาคมเลยนะคะ ก็แอดมินเขียนว่าสี่งวดติดก็คือมันเข้ามาสี่งวดติดแล้วนะคะ ที่ผ่านมา ก็ หวยงวดนี้หวยออก ห้าสามศูนย์ กับ หกสอง เนอะวิ่งหกข้างบนนะคะ เข้าเลขรองเข้าสองนะคะ ลูกค้าเลขรองเข้าสองข้างล่าง และสองตัวหกสองข้างล่างตรงๆเลยนะคะ อ่าเวลาดูเลขเด่นตรงนี้นะอย่าลืมดูเลขกันตรงนี้ด้วยนะคะให้สามตัวมากันเอาไว้นะมีเข้าหกสองข้างล่างตรงๆนะคะนี่สี่งวดติดแล้วเนาะอ่าทีนี้งวดที่ห้านะคะในงวดหนึ่งสิงหาคมงวดที่ห้านะหวยออกสี่ห้าสามกับหนึ่งหนึ่งเห็นไหมว่าเลขวิ่งไม่เข้าเลขวิ่งเลขเด่นไม่เข้าแต่มาเข้าที่เลขรองนะงวดนี้เข้าวิ่งเข้าเลขรองห้านะคะสองตัวห้าสามข้างบนตรงๆเลยนะคะ นี่ โอเคห้าสามข้างบนตรงๆเลยนะ ต่อกันนะเรามาดูกันซิว่าจะเข้างวดที่หกไหมโอ้เข้างวดที่หกด้วยนะเนี่ยสิบหกสิงหาคมนะคะหวยออกเจ็ดแปดสองกับหกเจ็ดนะคะเลขวิ่งไม่เข้านะแต่เลขรองสองกับหกเข้าทั้งคู่เห็นไหมคะ เลขรองสองกับหกเข้าทั้งคู่และสองตัวสองแปดนะคะสองแปดแปดสองข้างบนเข้านะคะสองแปดแปดสองข้างบนเข้านะ อ่านี่หกงวดติดแล้วนะอ่ามาหลุดงวดนี้นะคะหนึ่งกันยายนนะคะ สถิติค่อนข้างดีมาหลุดงวดนี้นะหนึ่งกันยายนหวยออกสี่เจ็ดแปดกับเก้าหนึ่งนะเพราะฉะนั้นไม่เข้าเนอะเราก็ข้ามไปเลย ต่อในงวดสิบหกกันยายนนะคะสิบหกกันยายนหวยออกแปดหนึ่งสองกับสี่หกก็กลับมาเข้าแล้วคือหลุดไปแค่งวดเดียวเท่านั้นเองเนาะเลขวิ่งเนี่ยเลขเด่นสี่นะคะเลขเด่นสี่หลักสิบข้างล่างนะคะแล้วก็เลขรองเนี่ยมีสองมีหนึ่งเนาะสองตัวบนเลยแล้วก็สองตัวสองหนึ่งหนึ่งสองข้างบนเข้านะคะ นี่เห็นไหม อ่าสถิติค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะหลุดไปแค่งวดเดียวเองอ่ะทีนี้ในงวดหนึ่งตุลาคมตอนนี้ที่แอดมินอัดคลิปเนี่ยมันยังเป็นวันที่สามสิบกันยาอยู่เนอะหวยยังไม่ออกก็เดี๋ยวเราเอามาให้ดูกันนะคะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะว่าเลขมีอะไรบ้างเพราะว่า เออบางคนเนี่ยดูจากโทรศัพท์เนอะตัวเลขมันจะเล็กก็จะมองไม่เห็นเนาะอ่าหนึ่งตุลาคมนะคะสำหรับทออัคราหรืออาจารย์โชคอำนวยนะคะก็ให้วิ่งเก้านะคะให้วิ่งเก้ามาเลขรองให้สี่กับห้ามาสองตัวเนาะอ่าแล้วก็สองตัวนะคะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่สาม สี่เจ็ดนะแล้วก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าสาม ห้าเจ็ดนะคะ อ่าแล้วเลขกันนะคะอย่าลืมนะตรงนี้นะเก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็สี่ห้านะคะ อ่าสามตัวนะเราก็ต้องตามเพราะว่าเขามีเข้าสามตัวโต๊ดด้วยเนาะเล่มนี้เนาะมีสี่เก้าศูนย์ สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าแปด สี่เก้าสาม สี่เก้าเจ็ดนะคะสำหรับงวดหนึ่งตุลาของอาจารย์อัคราเนาะ อ่ะทีนี้พิเศษนะคะเป็นโบนัสสุดๆนะคะก็สำหรับงวดสิบหกตุลาคมนะคะมาเลย อ่าให้วิ่งหนึ่งนะคะลูกค้าให้วิ่งหนึ่งเลขรองมีสองกับหกนะคะสองกับหกนะมีคู่ชุดหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะมีสองสาม สองสี่ สองแปด สองเจ็ด สองเก้านะแล้วก็มีหกสาม หกสี่ หกแปด หกเจ็ด หกเก้านะคะตัวกันเนี่ยเขามีกันมาคือหนึ่ง ส หนึ่ง หก สอง หก นะคะลูกค้า ส่วน สาม ตัวที่ให้มามี สอง หนึ่ง สาม นะ สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง เจ็ด และ สอง หนึ่ง เก้า นะคะอ่ะเรียบร้อยนะสำหรับงวด สิบหก ตุลาคมของทออัคราหรืออาจารย์โชคอำนวยลองไปตามดูกันเนาะ แล้วก็เล่มใหม่ออกแล้วนะคะ เล่มใหม่ออกแล้วอย่าลืม สั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต นะ อ่ะนอกจากสั่งซื้อแล้วเนี่ยยังมีสถิติให้ดูด้วยนะคะ ย้อนหลังไปประมาณ สามสี่ ปีเลยนะคะสำหรับสูตรโชคอำนวยนะคะ ลองเข้าไปดูกันได้นะเออโอเค ก็ยังไงฝากด้วยนะคะ แล้วก็ ใกล้หวยออกแล้วขอให้รวยๆเฮงๆกันนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยกันทั่วหน้าถูกหวยนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ